สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง WizTech นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการสร้างเว็บแอปพลิเคชันนะครับ โดยใช้ FastAPI นะครับ ซึ่ง FastAPI เนี่ยจะเป็น Python Framework นะครับสำหรับการพัฒนา เว็บแอปพลิเคชันนะครับ ด้วยภาษา Python นะครับ คราวนี้ก่อนอื่นเรามารู้จักตัว FastAPI กันนิดหนึ่งนะครับ FastAPI เนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็นเว็บ framework นะครับตัว ล่าสุดนะครับในโลกของ ภาษา Python ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคนที่เขียน Python มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้จักเว็บ framework นะครับอย่างเช่นตัว Django นะครับซึ่งมีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ จะอีกตัวหนึ่งก็คือจะชื่อ FastAPI นะครับก็คือ Flask นะครับซึ่งตัว Flask เนี่ยนะครับผมก็ได้ มีการทำคลิปไปแล้วนะครับในเรื่องของ Docker Compose นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปติดตาม ดูได้นะครับในคลิปที่ 8 นะครับ ซึ่งเจ้าตัวทั้งเจ้าตัว Flask และตัว Django เนี่ยครับมันจะเป็นเขาจะสร้างนะครับบนขึ้นมาบนเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Web Server Gateway Interface นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า WSGI อ่านว่า Whisky ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็น framework เรียกว่าจะทำงานแบบ sequential นะครับ ก็คือว่าเวลามีงานเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำเรียงตามลำดับไปนะครับ ส่วนตัวที่เราจะเรียนในวันนี้เนี่ยมันจะชื่อว่า FastAPI นะครับ FastAPI นะครับ ซึ่งเป็นตัว framework เว็บ framework ล่าสุดนะครับของ ที่ใช้ภาษา Python นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะใช้คอนเซปต์ของ asynchronous Server Gateway Interface นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า ASGI นะครับ ซึ่งจะต่างจากตัว WSGI ก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมัน รองรับ asynchronous call ได้นะครับ ซึ่ง จะมีข้อดีก็คือว่ามันสามารถที่จะทำงานได้ รวดเร็ว กว่า framework ในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ รองรับ concurrent user ได้ มากกว่า framework ในสมัยก่อนนะครับ คราวนี้เรามาดูจุดเด่นนะครับของตัว FastAPI กันบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือเขาบอกว่าตัว FastAPI เนี่ยนะครับเป็นเว็บไซต์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่ง ทำงานได้รวดเร็วนะครับ ไม่แพ้กับ Node.js หรือว่า Go นะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยเขียนง่ายนะครับ เดี๋ยว จะลองให้ดูว่าคือในการสร้าง พวก API Service ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันเขียนโค้ดไม่กี่บรรทัด เนื่องจากว่ามันเป็น framework เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาอย่างดีเนี่ย มันก็จะช่วย ลดเรื่องของ human error นะครับ ก็จะทำให้ตัวโปรแกรมเราเนี่ย มีบั๊กน้อยลงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ มันเรียนรู้ง่ายนะครับ ก็คือ learning curve น้อยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ framework ขนาดใหญ่อย่าง Django เนี่ยนะครับ ตัว FastAPI นี่เรา เรียนรู้ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาแอปขึ้นมาใช้ได้แล้วนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาลอง ดูกันเลย ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมตัว FastAPI นะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องมีการติดตั้งลงไปในเครื่อง นะครับของเราก็จะต้องมีอย่างแรกคือ Python นะครับ อย่างเครื่องผมนี่ตอนนี้เป็น Python เวอร์ชัน นะครับเป็น 3.9.11 นะครับ แล้วก็เราจะต้องมีการติดตั้ง ตัว Library เพิ่มเติม 2 ตัวนะครับ อันแรกก็คือ ตัว Library ของ FastAPI นะครับ ก็ติดตั้งลงไป อย่างเครื่องผมนี่มีการติดตั้งแล้วมันก็ไม่ได้มีการติดตั้งอีกนะครับสำหรับ คนที่ยัง เพิ่งใช้งานครั้งแรก มันก็จะดาวน์โหลด Library ต่างๆ มา ติดตั้งให้เรานะครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้งตัว FastAPI เสร็จแล้วนะครับ ลำดับถัดไปเราก็จะมาติดตั้งตัว Uvicorn นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็น เว็บเซิร์ฟเวอร์ซึ่งในการ execute code ของ FastAPI อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ ติดตั้งไป uvicorn นะครับ ก็ มีแค่นี้ครับสำหรับ การติดตั้งซอฟต์แวร์ที่จำเป็นสำหรับจะเขียน โปรแกรม โดยใช้ FastAPI ง่ายๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ เรียกตัว VS Code ขึ้นมานะครับ ก็เป็น code main.py นะครับ เราก็เขียนไปนะครับคำสั่งแรกนะครับ เป็นการ import FastAPI นะครับ อันนี้คือฟีเจอร์หลักเลยนะครับของ FastAPI ก็คือว่ามันรองรับ asynchronous call นะครับ เราก็ define ไปนะครับ async def function hello แค่นี้ครับ เราก็ save Ctrl S นะครับ หลังจากนั้นเราก็มารันดูนะครับ วิธีการรันก็คือเราก็ start uvicorn ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ main นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโมดูลนะครับ ที่อยู่ใน source code ของเราก็คือตัวแอป แล้วก็ตามด้วย อันนี้จุดคือข้อดีของการใช้ FastAPI เลยนะครับ ก็คือมันจะมีตอนที่เราพัฒนาเนี่ย มันจะมี option reload นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่เวลาเราแก้ไข source code เนี่ยนะครับ มันก็จะ automatic reload source code ชุดใหม่ให้เราเลยนะครับคราวนี้มันก็จะ start ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่พอร์ตเป็น localhost นะครับ ก็คือ 127.0.0 พอร์ต 8000 เราก็ลองเรียกดู ที่พอร์ต 8000 นะครับ hello นี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็แค่นี้เอง เราเห็นว่าเราเขียนเพียงไม่กี่บรรทัดเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วลำดับต่อไปคราวนี้เราจะลองแก้ไขดูนะครับสมมติ welcome to my web site นะครับ เราก็ save ผมจะให้ดูตรงนี้ตอนที่เราเซฟนะครับ ตอนที่เราเซฟอันนี้เราเซฟ Ctrl S เซฟลงไป สังเกตเห็นไหมครับ ตัว FastAPI เนี่ยมันจะมีการ detect ได้ว่าเรามีการแก้ไข source code แล้วมันจะ automatic reload ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรากด refresh เราก็จะได้ output ชุดใหม่ เห็นไหมครับ ก็สะดวกสบายง่ายดายดี ลำดับถัดไปนะครับคราวนี้เราจะเริ่มมีการส่งพารามิเตอร์เข้าไปแล้วนะครับ สมมุติว่าเราจะใส่ให้มีการเราจะส่งพารามิเตอร์เข้าไปก็ชื่อ name นะครับ ผ่านตัวแปรชื่อ name นะครับ เราก็แก้ไขตัว source code เรานิดนึงนะครับ ตัว hello ก็จะมีการรับพารามิเตอร์ชื่อ name นะครับ แล้วก็ return เราก็ return ค่าของตัวแปร name ออกมานะครับ อันนี้เราก็อาจจะใส่เป็นตัว f string ก็ได้นะครับ ในภาษา Python แล้วก็ control save ลองรันดูนะครับ reload ดู จะ error แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วเราจะต้องใส่พารามิเตอร์เข้าไปด้วย สมมติ WizTech เห็นไหมครับ สมมติลองใส่เป็นชื่อคนนะครับ จอห์นนะครับ เห็นไหมครับ หรือว่าเดวิด สังเกตดูนะครับว่า FastAPI นี่มันจะทำงานไวมากนะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ อีกอันหนึ่งที่ข้อดีของ FastAPI ก็คือว่ามันจะทำ Automatic นะครับ Document ให้เราด้วยนะครับ ถ้าเราใส่ doc ไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ Automatic Generate Document มาให้เราเลยยกอย่างเช่น ขยายนิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะ request URL นะครับ hello นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องเขียนโปรแกรมเลยนะครับ ตัว FastAPI Library เนี่ยจะทำให้เรานะครับ เราสามารถทดสอบจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ลองใส่ชื่อไปสมมติแจ็คแล้วกันนะครับแจ็ค แล้วก็กด execute เห็นไหมครับ ก็จะมีโชว์มีตัวอย่างของ curl ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครถนัดใช้ curl ก็สามารถที่จะ copy command เนี่ยไปรันที่ curl ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ return มา แจ็คนะครับ เอาชื่อไทยบ้างนะครับ สมชาย execute ทำได้ง่ายมากเลยนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ คราวนี้เราก็จะ เขียน service เพิ่มสมมติว่าเราเป็นร้านอาหารนะครับ โค้ดผมเตรียมมาแล้วนะครับ ก็ สมมุติว่าเรามี 3 เมนูนะครับ ก็คือ ส้มตำ ซึ่งเรามีส่วนผสม 2 อย่างคือมะละกอกับมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ ต้มยำนะครับ มีส่วนผสมคือกุ้ง แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มีเคอรี่นะครับ มีส่วนผสมเนื้อสันกับเครื่องแกง สมมติว่าเราก็จะมี service ชื่อ get item ขึ้นมานะครับ โดยรับรายชื่ออาหารนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะ พิมพ์ ส่วนผสมออกมานะครับ ยกอย่างเช่น ถ้าเขาเรียก service ส้มตำเราก็จะพิมพ์มะละกอกับมะเขือเทศนี่ออกมานะครับ แก้คำผิดนิดนึง เราก็ลอง save ดู นะครับ แล้วก็ ลองเรียกดูนะครับ get item slash นะครับ ส้มตำถูกต้อง ต้มยำถูกต้อง แล้วก็เคอรี่ถูกต้องนะครับ คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใส่ค่าที่ไม่มีอยู่ในระบบล่ะนะครับ มันก็จะ return ออกมาเป็น null แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะมีวิธีการดักนะครับ การ validate ข้อมูลให้ดูด้วยนะครับ เราก็ใส่เพิ่มลงไปอีกหน่อยหนึ่ง โดยที่ผมจะทำคลาสเพิ่มมานะครับ ก็คือ class available cuisine นะครับ ซึ่งเราจะมีรายการอาหารเนี่ย3นะครับอ๋อแล้วเราก็เป็นนะครับ แล้วเราก็มีการ validate นะฮะตรง cuisine เนี่ย เราจะมีการ validate cui โอเค ถูกต้องแล้ว เราก็ลองรันดูเป็นนะครับ แล้วก็ผัดไทย มันก็จะบอก error ออกมาว่าค่าที่อนุญาตเนี่ยมีเฉพาะแค่ต้มยำ ส้มตำ ต้มยำ แล้วก็เคอรี่เท่านั้นนะครับ คราวนี้เราลองมาดู doc อีกทีนึง กลับมาดู doc กันอีกทีนึง ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะมี service ชื่อ get item เพิ่มเข้ามาให้เราโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ test จงจากหน้านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะสะดวกเวลาเราทดสอบพวก API Service นะครับนี่ครับก็จะมีให้เลือกนะครับ ลองเลือกไปอันหนึ่ง execute เห็นไหมครับอันนี้ต้มยำส่วนประกอบตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ส้มตำมีมะละกอกับมะเขือเทศนะครับเห็นไหมครับ ก็จะสะดวกง่ายดายดี คราวนี้เนี่ยสมมติว่าเราจะทำเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ ก็คือสมมติว่าเราจะให้คูปองส่วนลดเนาะส่วนลดลูกค้าเราก็เพิ่มไปคูปองโค้ดนะครับ ก็จะมีให้เป็นรหัส สมมติถ้าส่งหนึ่งเข้ามาเนี่ยเราจะได้ลด 10% นะครับ 2 ก็จะได้ลด 20% 3 ก็จะได้ลด 30% แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เขียน service เพิ่มอันหนึ่งโอเค ทดสอบดูนะครับ Get coupon โอเค /1 /2 /3 ถูกต้องนะครับทำงานถูกต้อง ถ้าเราใส่ค่าอื่นไปล่ะ เช่นที่เป็น string มันก็จะบอกว่า invalid integer นะครับ ก็คือเป็นค่าที่ไม่อนุญาตนะครับ หรือเราลองมาดูที่ doc อีกทีหนึ่ง ก็จะมี service ชื่อ get coupon เพิ่มเข้ามานะครับ ลอง test ดูใส่ 1 นะครับ run ได้นะครับ ใส่ 2 20% run ได้ ใส่ 3 30 run ได้ สมมติถ้าเราใส่เป็น string เข้าไป 2 เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นสันๆเนี่ย แสดงว่าระบบไม่ยอมให้ใส่นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ develop app ได้ง่ายขึ้น ลดข้อผิดพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าเอาไว้เท่านี้นะครับ น่าจะพอได้ไอเดียกันก็ฝากใครสนใจก็ลองไปหัดโค้ดกันดูนะครับถ้าต้องการที่จะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ที่เว็บไซต์นะครับของ FastAPI ได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกด Like กด Share ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ